โครงการรัฐบาลชุดเนี้ย เป็นโครงการให้อาหารไก่ โยนแล้วให้แย่งกันเอาเอง ไม่มีการแจกจ่ายเท่าเทียมทั่วถึงแจกมากี่ครั้งแล้วเหมือนเดิมหมด โยนมาแล้วให้แย่งกันเอาเองใครแย่งได้คนนั้นก็ไปใครแย่งไม่ได้คนนั้นก็อด แบบนี้หรือเป็นผู้นำ โครงการแต่ละโครงการเนี่ยไม่เคยเท่าเทียมทั่วถึงอะไรกับใครเขาเลย แบบนี้เขาเรียกโครงการให้อาหารไก่ และยังมีหน้ามาบอกด้วยจะให้ซื้อโทรศัพท์ จะคุยกับเจ้าของธุรกิจโทรศัพท์ให้ชาวบ้านซื้อในราคาถูกเพื่อหวังแค่เอามาโหลดแอปเขาจะแดกกันยังไม่มีเลยชาวบ้านชาวไร่ชาวนาอยู่ตามทุ่งตามท่า อยู่บางทีตายาย2 คนเลี้ยงหลาน3 คนพ่อแม่ทิ้งไปอยู่กรุงเทพไปทำงานก่อสร้างมาอะไรมั่งอ่ะ แล้วจะตังค์ที่ไหนไปซื้อโทรศัพท์ เอาที่คนมีโทรศัพท์แล้วเนี่ยยังโหลดแล้วยังไม่ผ่านเลยโหลดไม่ได้มั่งโหลดแล้วต้องรอตรวจสอบมั่งแล้วนี่มึงเพิ่มภาระให้เขาหาเงินไปซื้อโทรศัพท์ ถึงจะราคาถูกกันหลักพันใช่ป่ะพอหลักพันเสร็จแล้วเราเหลือว่าจะหลักพันเลยตังค์100ยังไม่มีติดบ้านกันเลยบางคนจะคนจนน่ะ คนจนจริงอ่ะเขาจะเอาตังค์ที่ไหนมา100นะยิ่งตกงานช่วงโควิดหาอะไรอย่างเงี้ยยิ่งไม่มีจะแดกหาเลยเดี๋ยวจะให้เขาหาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์ถูกๆเพื่อหวังเอามาโหลดแอปแค่กูมีโทรศัพท์อยู่แล้วยังโหลดไม่ได้เลยสมัคร2 ทีแม่งบอกเต็มแล้วเนี่ยมันเป็นโครงการให้อาหารสัตว์โครงการประยุทธ์เนี่ยมันไม่ ถ้าเราจะให้ประชาชนจริงๆจะช่วยคนจนจริงๆนะ เราต้องให้องค์กรส่วนท้องถิ่นทำขึ้นมาเลยจดรายชื่อส่งขึ้นมา ถ้าคุณจะตัดข้าราชการออกตัดคนทำงานออกอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราจะให้3,500เนี่ยให้เขาตัดมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ส่งรายชื่อส่งมาให้คุณแล้วคุณก็ปล่อยออกมาแล้วให้ไปกดที่ออมสินหรือคุณจะเอาเข้าบัตรประชาชนจริงๆแล้วเนี่ยโครงการเนี่ยนะคุณไม่ต้องดูโครงการผลกระทบเราว่าใครเป็นโควิดไม่เป็นจะติดเชื้อไม่ติดอ่ะ คุณปล่อยเงินมาตามทะเบียนบ้านเลย ทุกทะเบียนบ้านเลยบ้านหนึ่งมี5 คนตั้งแต่อายุ18ขึ้นไปสมมติเงี้ยบ้านหนึ่งมี5 คน คุณดูแล้วใครอายุ18ปล่อยมาตามทะเบียนบ้านเลยแล้วก็ไปเบิกเอาไปเบิกเอาไปเบิกเอา อย่างเงี้ยถ้าคิดจะช่วยคนจนนะไม่ใช่ไปโยนแบบให้อาหารสัตว์ไอ้มึงมาแย่งกันเอาเองอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ อย่างงี้มันไม่ใช่ช่วยประชาชนแล้วใช่ไหมมันช่วยไปวงกลุ่ม ช่วยเฉพาะคนที่ มีไหวพริบเกี่ยวกับจะกดเงินออกมาได้แบบให้แย่งโดยกำลังวังชาเขาเองอ่ะ เหมือนแบบที่ผมบอกให้อาหารสัตว์น่ะ แบบนั้นน่ะมันทำไม่ถูกต้อง มีอย่างแล้วแม่จะให้คนหาตังค์ซื้อโทรศัพท์ถูกๆเขาจะแดกหากันยังไม่มีเลยแม่งให้ หาตังค์ซื้อโทรศัพท์ก็เอาอะไรคิดนะ แล้วพูดไปได้ยังไงมันบอกว่าไม่อยากให้ประชาชนสัมผัสเงินมาถูกที่ผมแชร์ให้ท่านดูไม่อยากให้สัมผัสเงินทุกวันเนี่ยเขาทำงานเนี่ยเขาหาเงินก็ เพื่อเอาไปซื้อกับข้าวซื้อนมให้ลูกกูถามจริงเนี่ยอย่างผมกำลังขับรถมาอย่างไม่ให้สัมภาษณ์เงินโลกไปยางแตกลงตังเนี่ยให้ขับป่ายางก็100 หรือเด็กๆอ่ะ เด็กนักเรียนอ่ะให้ตังไปกินขนมที่โรงเรียนอ่ะ แม่เขาสัมผัสเงินแล้วตังเนี่ยไปซื้อ เด็กจะวิ่งมาซื้อลูกชิ้นไม้หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วเอาอะไรไปแลกกับแม่ค้าเอาหินไปแลกไง ที่คนมีความรู้มีอายุด้วยพูดจาอะไรแม่งไม่รู้จะคิดเป็นไปได้ไงว่าไม่สัมผัสเงินบอกสัมผัสเงินแล้วอาจจะติดเชื้อโควิดอย่างนั้นไอ้พวกธนาคารที่แม่งนั่งนับตังค์มันก็ติดเชื้อกันหมดเลยมันก็จับเงินกันทั้งวันมึงอย่าอ้างนะว่าใส่ถุงมือมันก็เผลอได้ทั้งนั้นแหละ ใครจะไปใส่ทั้งวันมันก็เผลอเข้าห้องน้ำมั่งอะไรมั่ง มันจะติดจากเงินและอีกอย่างหนึ่งแม่ค้ามาขายก็จับมือกันทั้งวัน มันเป็นไปไม่ได้แล้วไม่ให้สัมผัสเงินมันเป็นคำอ้างจะไม่เอาเงินมาให้เขาใช้ไปแลกของเพราะแลกของเนี่ยมันจะได้เงินก็ได้เข้าสู่ในทุนแล้วพูดไม่ได้ไงถ้าหากว่าให้มาเป็นเงินเนี่ยจะควบคุมไม่ได้ควบคุมการเข้าสู่ระบบไม่ได้ระบบอะไรอะระบบอะไรคุณถามที่ระบบอะไรระบบก็คือให้เงินไปหมุนเวียนอยู่กับนายทุน เพราะว่าถ้าเงินเข้ามาหาพวกผมคนละ 3,500 เนี่ยคุณจะคุมไม่ได้จริงๆเพราะผมอาจจะซื้อลูกชิ้นกินไม้หนึ่งอาจจะซื้อไก่ย่างกินไม้หนึ่งข้าวเหนียวห่อหนึ่งอาจจะกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางหรืออาจจะซื้อข้าวสารที่ไม่ใช่ร้านที่คุณระบุไว้อันนี้คุณก็ไม่ได้ผลประโยชน์ใช่ไหม เลยคุณก็เลยบอกว่าควบคุมไม่ได้ พูดไม่ได้อาย ชาวบ้านชาวช่องก็เลยพูดโตจะตายหาแก่ด้วยอายุก็มากแล้วไม่ใช่เด็กความรู้ก็มีแต่ไม่มีปัญญาพูดอะไรไม่คิด พูดอะไรแล้วว่าถ้ากูพูดไปแล้วชาวบ้านเขาจะแปลว่าอะไรเปล่าชาวบ้านเขาจะฟังแล้วกูจะทุเรศไหมลองกลับไปฟังคำพูดตัวเองถ้าพวกผมประชาชนรวมตัวมาบอกว่าไม่ให้ข้าราชการสัมผัสเงินบ้างล่ะ กลัวเป็นติดเชื้อโควิดมั่ง ห้ามข้าราชการทุกคนสัมผัสเงิน ห้ามจับเงินอันนั้นแหละ เงินเดือนก็หยุดเอาแม่ง5 ปี จะเอากันไหม